มีบางสิ่งที่อยากให้รู้และค้นหาคำตอบในคำถามที่ว่าความสุขที่แท้จริงคือสิ่งใด เราอยากจะรู้กันไหมเรื่องราวที่มีมากมายในความสุขที่หลากหลายเพียงแค่เราเข้าใจ และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับวีและพี่นายอีกเช่นเคยนะคะ พร้อมสาระเรื่องสุขภาพดีๆ ที่จะทำให้คุณยกมือได้สุดแขนค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมสาวๆทางบ้านนะครับพลาดไม่ได้แล้วก็น้องวีนะครับต้องชอบเรื่องนี้แน่นอนครับ
เรื่องอะไรพี่นัท
เรื่องของการลดน้ำหนักครับแล้วก็เรื่องของน้ำหนักตัวเกิน
ไอ้น้ำหนักตัวเกินนะคะไม่ชอบค่ะแต่ไอ้เรื่องน้ำหนักเนี่ยชอบแน่นอนแล้วเป็นเรื่องเบสิกที่ผู้หญิงทุกคนอยากรู้พี่นัท
ครับ อืม และเรื่องที่เราจะมานำเสนอในวันนี้นะครับไม่ใช่เรื่องเบสิกแน่นอนครับเป็นเรื่องใหม่ที่หลายๆคนยังไม่เคยรู้แน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะ ติดตามชมได้ในรายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นวันนี้ค่ะ
ครับผม
ภาวะน้ำหนักตัวเกินนั้นก่อให้เกิดผลเสียและปัญหาสุขภาพตามมาอย่างมากมาย แต่การลดน้ำหนักที่ผิดวิธีนั้นส่งผลเสียที่อันตรายยิ่งกว่า
ก็คือบอกเขาว่าเราจะลดจริงจังอะไรเงี้ยแล้วคือคนรอบข้างก็รู้ว่าหน้าเราไม่ happy เราเห็นเขาทานอะไรเราก็อยากทานมากแต่เราทานไม่ได้อยากกินอะไรเงี้ยหงุดหงิดอะค่ะเป็นเป็นปกติของคนลดน้ำหนักอยู่แล้ว
หกสิบห้า ตอนนี้เหลือ ห้าสิบ กิโลกรัม สิบห้า โลที่ผ่านมาเนี่ยกว่าจะลดได้เนี่ยมันก็มีหลายวิธีลองผิดลองถูก
ปลอดภัยที่สุดเนี่ยก็คือ ออกกำลังพักผ่อนให้เพียงพอเราต้องทานอาหารให้ครบหมู่ที่สำคัญที่สุดก็คือใช้โภชนาการบำบัด
การใช้วิธีโภชนาการบำบัดจะสามารถกำจัดความอ้วนได้อย่างไร ติดตามชมได้ในรายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นวันนี้ค่ะ
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สนับสนุนโดย Baby n a t u r a อาหารเสริมจากข้าวกล้องออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกน้อย อีกระดับของการดูแลสุขภาพด้วยเก้าอี้นวด เอ แม็กซ์ น้ำมันมะพร้าวบีบเย็นตราปาริสุทธิ์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ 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 ห้า หนึ่ง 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 น้ำมันธรรมชาติสำหรับประกอบอาหารตราโคโค่แคร์ Fat East ไฟบล็อก นวัตกรรมของการดักจับไขมันด้วยเส้นใยอาหารพิเศษ วันนี้เราจะมาคุยกับคุณหมอวิสุทธิ์ สุขภัทรพิรม ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแร่ธาตุ ซึ่งแร่ธาตุเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย และเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้เรากำจัดความอ้วนได้ครับ
คุณหมอคะเราจะรู้ได้ยังไงว่าช่วงนี้เรามีภาวะน้ำหนักตัวเกินนะคะ
ทั่วไปเขาก็จะคิดจากความสูงลบด้วย ร้อยกับร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบนะครับถ้า
อืม
อ่า
ผู้ชายนี่ก็ลบด้วยร้อย
ครับ
ค่ะ
ส่วนผู้หญิงก็จะลบด้วยร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบจริงๆก็บวกลบสักสามมาได้นะครับ
ครับ
อ่าขึ้นขึ้นอ่าขึ้นขึ้นลงลงได้
พอคนไทย ครับอยู่ที่โครงล่างด้วย
ครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้ามันเกินนะครับ
อืม เออมันเกิน
ถ้ามันเกินสิ่งที่ตามมาก็คือโรคภัยไข้เจ็บ
อืม
อ่า
นะครับรู้สึกว่าอึดอัด
ครับ
อืม
รู้สึกว่าเหนื่อยง่ายขึ้น
ครับอืม
เหนื่อยเร็วเพราะว่าภาวะหัวใจทำงานหนักเพราะคน
อืม
ครับ
อ้วนเป็นปกติที่หัวใจทำงานหนัก
ค่ะ
ใช่
นะฮะนั่นเป็นลักษณะของความอ้วน
อืม
เราก็ต้องมาหาวิธีละทำยังไงที่
อืม
ใช่
จะให้น้ำหนักกลับเข้าสู่สภาพปกติ
ครับผม ตอนนี้คุณแม่บ้านดูอยู่ที่บ้านนะครับ
ค่ะ
รู้สึกว่าน้ำหนักเกิน
อ่า
อยากจะรู้ว่าวิธีลดน้ำหนักลงมาเนี่ยทำยังไงให้มันไม่มีผลกระทบต่อร่างกาย คุณหมอมีวิธีแนะนำไหมครับ
ปลอดภัยที่สุดเนี่ย
ครับ
ก็คือ ออกกำลัง
อ่าอันนี้แน่นอน
นะครับพักผ่อน
ครับ
ให้เพียงพอ
อืม
นะครับ
อืม
และที่สำคัญที่สุดก็คือใช้โภชนาการบำบัด
ใช้อาหารเนี่ยเหรอคะหรือว่าหรือ
ครับ
อืม
ว่าพวกวิตามินเกลือแร่ในอาหารในการทำให้
ทำให้เราผอมลง
ไหมคะ
เรามาคุยเรื่องอาหารก่อนอาหารเรา
โอเค
อืม
มีห้าหมู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่าเราต้องทานอาหารให้ครบหมู่
ครับ อืม
ถ้าเราสามารถทานอาหารให้ครบหมู่จริง
ค่ะ
อืม
ๆนะครับ เราก็จะไม่อ้วน
ครับเอ๊ะ
ก็เพียงพอ
อืม
ไขมันเนี่ยเราควรทานเหรอครับในเมื่อเราไม่อยากอ้วนเราจะทานเข้าไปทำไม
ใช่
ไขมันจำเป็นนะครับไขมันจำเป็นอย่างเช่นวิตามิน
ครับ
A
อืม
วิตามิน D
ค่ะ
อืม
นะครับ เป็นต้นเนี่ยต้องการ
ครับ
ไขมันในการช่วยให้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย
อืม
มาละลายด้วยไขมันใช่ไหมคะอืม
ใช่ถ้าไม่มีไขมันเลย
อืม
ผิวเราก็จะหยาบกระด้างแห้ง
เหมือนวิตามินอีวิตามินอีก็ละลาย
อืม
ใช่
ในไขมัน
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่าเอ่อไม่มีไขมันเลย
อืม
ครับ
ฮอร์โมนก็ไม่มีฮะ
อืม
ฮอร์โมนเนี่ยต้องใช้ไขมันใน
อ๋อ เพราะ
ครับ
การสร้าง
ฉะนั้นจริงๆแล้วไขมันมันไม่ได้เป็นตัว
อืม
ทำให้อ้วนซะทีเดียว
ใช่
ไขมันสามารถทำให้อ้วนได้
ค่ะถ้ามันเกิน
อืม
ถ้ามันเกินอะไรที่เกินไปก็
ค่ะ
ครับ
ทำให้อ้วน
ค่ะ
อะไรที่ขาดไปก็ทำให้อ้วนได้เช่นกัน
จริงเหรอคะสมมติว่าถ้าวิทานเยอะมากเกินโอเคอันนั้นรู้ว่าอ้วนแต่ทานน้อยทานน้อยก็อ้วนได้ด้วยเหรอคะ
อืม อืม นั่นแหละสิครับ
ครับเพราะว่าอาหารเรามีห้าหมู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
เออถ้าเกิดเราทานเอาตรงประเด็นเลย
อ่า
อืม
เราทานแร่ธาตุบางตัวขาดไป
ครับเช่น
อ่า
เช่นเราทานแมงกานีสขาดไปเรา
ค่ะ
อืม
ทานโครเมียมขาดไปเ
ครับ
ค่ะ
ราทานซิลิเนียมขาดไป
อืม
ก็อ้วน
และถ้าทั้งสามชนิดนี้มันจำเป็นต่อร่างกายด้วยเหรอคะ
อืม เอาอันแรกก่อน
เออ
อันแรก เอาเริ่มเอาโครเมียมก่อน
ค่ะ
โครเมียมอ่ะ
นะฮะ
ครับ
ถ้าคุณขาดโครเมียมอินซูลินทำงานไม่ได้
อ
ถ้าอินซูลินคุณมีโครเมียมน้อยอินซูลินทำงานหนัก
ืม
อืม
ค่ะ
อินซูลินจะทำงานต้องต่อได้ต่อเมื่อมีโครเมียมอยู่
ค่ะ
อืม
เพื่อที่จะเอาน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ไปใช้
อื
ครับแสดงว่าคนเป็นเบาหวานเนี่ยขาดโครเมียมถูกไหม
ม
ถ้าเบาหวานประเภทสอง
ครับ
อืม
อ่า
นะฮะเบาหวานประเภทสองคือดื้ออินซูลิน
ครับ
ค่ะ
ตัวต่อไปเป็นแมงกานีส
เอาแมงกานีส
แมงกานีส
อ่าแมงกานีสแมงกานีสถ้าคุณขาดแมงกานีสเลย
โอเค อืม ครับ
ค่ะ
ร่างกายก็จะมีเมตาบอลิซึมต่ำนะฮะ
ครับ
อืม
เมตาบอลิซึมเพราะว่าแมงกานีสเนี่ยจะช่วย
อืม
ในการกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ย สร้าง ไทรอกซิน
ไทรอกซินทำหน้าที่
ค่ะ
ไทรอกซินทำให้ร่างกายเนี่ยเผาผลาญอาหารได้ดีขึ้นเมตาบอลิซึมสูงขึ้นก็คือการสันดาปของ
อืม อืม
อ๋อ
ร่างกายดีขึ้น
ครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าร่างกายมีแมงกานีสสมบูรณ์เนี่ย
อืม
ค่ะ
ร่างกายก็จะ คอยกระตุ้นให้มีการหลั่งไทรอกซินอยู่อย่างปกติ
อ
อืมื
ม
อย่างสาวๆสมัยก่อนเนื้ออุ่นๆ
ครับ
ค่ะ
พอเข้าวัยกลางคนก็ยังเป็นเนื้ออุ่นอยู่ไม่ใช่แม่เนื้อเย็น
อืม
<laughs>
แล้ว
เออ
คนที่แม่เนื้อเย็นเนี่ยส่วนมากจะตัวอ้วน
อ้วนเร็วเพราะว่าเมตาบอืลิซึมต่ำ
อ ม
ๆต่างอ๋อก็คือ
อืม
แมงกานีสจะช่วยให้เมตาบอลิซึมทำงานได้
ดีขึ้น
อ
ดีขึ้นแล้วจะทำ
อ่า
ืม
ให้ร่างกายมีกำลังวังชามากขึ้น
ใช่
วีว่ารู้สึกว่า วิตามินอะหาได้ง่าย
อืม
ครับ
ในในในอาหารแต่พวกเกลือแร่มันมันไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
อืม
คือแร่ธาตุบางอย่างเนี่ยคือเนื่องจากไม่ไม่ได้แต่งเติมเข้าไปไง
ค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่เราจะรับอาหารเข้ามาเนี่ยแร่ธาตุจะอยู่ในอาหารอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
นะครับแต่บางครั้งเนี่ยสูตรของปุ๋ย
อืม
ของพืชแต่ละชนิดเนี่ยมีการปรับสูตรอยู่เรื่อย
ครับ
อืม
อืม
ๆนะฮะอย่างแมงกานีสมีในไหนเยอะมีในส้มเยอะเพราะเขาใช้ปุ๋ยแมงกานีสเยอะ
อ๋อ
อ่าเมื่อคุณใส่ปุ๋ยเยอะเนี่ยคุณคุณเด็ดส้มมาส้มก็จะมีแมงกานีส
อืม อ๋อ
อ๋อ
นะฮะแต่ในผักเนี่ย
อืม
บางทีเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยแมงกานีสคุณทานแต่ผัก
ครับ
ผักไม่มีปุ๋ยแมงกานีส
ก็ไม่ได้
อืมก็ไม่ก็ไม่ได้
คุณก็ไม่ได้ คือได้น้อย
อืมค่ะ
ครับ
เท่านั้นเอง
โอเค
ตัวสุดท้าย
ซิลิเนียมจริงๆมีเยอะกว่านี้เราพูดน้อยๆก่อนเนาะ
ซีลีเนียม
อ่าอ่า
ได้
อ่าซิลิเนียมเนี่ย
สามตัวหลักๆอืม
ช่วยยังไงทุกคนรู้ว่าซิลิเนียมเนี่ย
อืม
งานของซิลิเนียมหลักก็คือ ในการ ขจัดอนุมูลอิสระทำงานร่วมกับวิตามินอ ี
อืม
ถูกไหม
อืมค่ะ
ครับ
ก่อให้เกิดสร้างกลูตาไทโอน
อ่า
ค่ะ
อะไรทำนองนั้นคือ
ครับ
อืม
ทำแต่จริงๆแล้วมีอีกมีอีกงานนึงที่สำคัญของซิลิเนียม
อืม
ค่ะ
ตัวซิลิเนียมเองเนี่ย เป็นวัตถุดิบ
อืม
ของ ไทรอกซิน
อ๋อมัน
อืม
นอกไม่ใช่ไม่ใช่ไอโอดีนตัวเดียวนะฮะ
ทำไง ค่ะ
อ่าอ่า
ซิลิเนียมด้วยแต่ก็
ครับ
อืม
ต้องการเป็นไมโครกรัมเหมือนกัน
อืม
นิดเดียว
อืมค่ะ
ก็คือ ไม่ไม่ได้ต้องการเยอะแต่ขาดไม่ได้เลย
นี่ขาดไม่ได้ไอการที่ว่าแร่ธาตุ น้อยๆเนี่ย
ครับ
สำคัญกว่าแร่ธาตุเยอะๆนะฮะเพราะถ้าคุณ
อืม
อืม
ขาดนิดเดียวเนี่ยวิการของโรคก็จะเกิด
อ
อืม
ืม <laughs>
อืม <laughs>
แร่ธาตุสามตัวที่มีบทบาทสำคัญต่อร่างกายของเราก็คือ โครเมียม เป็นตัวเพิ่มประสิทธิภาพของอินซูลินให้ทำงานได้ดีขึ้น ลดโอกาสการเกิดโรคเบาหวาน สามารถบรรเทาและป้องกันโรคเส้นเลือดหัวใจอุดตันได้ แมงกานีสเป็นสารอาหารสำคัญในกระบวนการเผาผลาญ ถ้าร่างกายได้แมงกานีสที่สมบูรณ์ จะช่วยให้ร่างกายเผาผลาญได้ดีขึ้น และซิลิเนียมเป็นแร่ธาตุที่ทำงานร่วมกับวิตามินอ ีในการขจัดอนุมูลอิสระเพื่อป้องกันการเสื่อมของร่างกาย